ลุงจ้อย อายุ 66 ปี ผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับระยะที่ 4 จากที่เคยเป็นเสาหลักของครอบครัวที่ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพ ไม่สามารถทำงานได้อย่างปกติเหมือนเช่นเคย ทำให้ลุงจ้อยและครอบครัวต้องตกอยู่ในความยากลำบาก วันนี้ทางทีมงานภารกิจพิชิตมะเร็ง และชก.กิ๊กนวรัตน์ชัยชมพู จะพาท่านผู้ชมมาติดตามอาการของคุณลุงจ้อยกันครับ
ค่ะลุงคราวที่แล้วนี่เห็นลุงบอกว่าลุงไปให้คีโมมาอีกใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเป็นไงบ้างไหนเล่าให้ฟังสิคะว่าเราไม่ได้เจอกันมา2 อาทิตย์แล้วเป็นยังไงบ้าง
ให้ ให้คีโมมาแล้วมันกินข้าวไม่ค่อยได้นะ
ลุงไปให้ยากี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะไปให้คีโมกี่ครั้งแล้วคะ
ทั้งหมด3 ครั้ง15 วัน
15 วัน
ครับ
แต่หน้าตาลุงดูสดใส
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
หน้าใสขึ้นเพราะวันก่อนเห็นลุงบอกว่า กินข้าวไม่ได้แล้ว
กินไม่ได้จริงๆโอ้โห
เหรอมันมีอาการยังไงไหนลุงเล่าสิคะ
มันเหมือนมันเห็นแล้วมันเบื่อเหม็นไปหมดเลยข้าวปลาอะไรต่ออะไรยังเหม็น
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าไม่อยากกินเลยอยาก
ค่ะ
ไม่กินไม่ได้จริงๆ
แล้วทำยังไง
แล้วก็มาเรียกพี่ว่า อาหารเสริมหมดแล้วนะ
ค่ะ
มันกินข้าวไม่ได้แล้วพี่บอกว่าเดี๋ยววันเสาร์จะมาอะไรเงี้ย
ค่ะ ลุงตอนนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างสุขภาพ
ก็ดีขึ้นครับออกเดินไปทั่ว ออกแรง มีแรงขึ้นแล้วครับ
มีแรงขึ้น
ครับ
ค่ะแล้วได้ข่าวว่าเมื่อเช้าโทรมาบอกว่าลุงไปซื้อของข้างนอกแล้วใช่ไหม
ครับผมไปซื้อของเก่าไปก็ลูกให้ลูกยกก็ไป เราเป็นคนนำทางเราเคยไปซื้ออะไรต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะแต่ลุง
เพราะลูกมันไม่รู้แห่งอะไรเงี้ย
ไม่รู้ แต่ก็เหมือนเราได้ออกไปทำงานแล้วใช่ไหมลุง
ครับออกไปทำงานแล้วครับ
โอ้โหนี่แข็งแรงอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ
แล้วมันมีเวียนหัวมีอะไรไหมคะลุงไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ สบายสบายแบบ
แต่ดูแล้วหน้าตาลุงสดใสขึ้นมากเลยตอนนี้
นะ
อืม
อืม
ไปดูแล้วไปซื้ออะไรมั่งคะวันนี้ซื้อของ
ซื้อไอ้ขวดน้ำของเบียร์ไอ้ที่เขากินแล้วใส่กล่อง
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เหล็กอะไรต่ออะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆ
ก็เป็นรายได้เนาะเป็นรายได้
เป็นรายได้เขาขายอะไรผมก็ซื้อมา
ค่ะ
พอว่าซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ผมก็ไม่เอาแบบแข็งๆเขาไม่เอา
อืมก็
เขาเอาแต่แบบไอ้อ่อนๆอย่างพลาสติก
อืม ค่ะ
อะไรใสไอ้เนี่ยพลาสติกขุ่น
ค่ะ
แบบกระป๋องเนี่ยเราดูว่า มาขายได้เราถึงได้ซื้อ
แต่ลุงก็เดินเหินได้สบาย
ได้ครับ
ไม่เหนื่อยแล้ว
ที่ยกไม่ไหวเขาก็ไม่เอา
ครับ
แต่ไม่เหนื่อยแล้วเพราะคราวที่แล้วลุงบอกว่าเหนื่อยใช่ไหมคะ
ไม่เหนื่อยไม่ เหนื่อยเดินทำไมเป็นเลยคราวที่แล้ว
แต่ตอนนี้คือพอทาน
พอทานอาหารเสริมตัวนี้ก็
ค่ะ
พอเดินได้แข็งแรง
แล้วก็ไม่เหม็นอาหารละ
ไม่เหม็นแล้วครับ
ค่ะแล้วอาหารที่ลุงทานอ่ะลุงทานอาหารอะไรมั่งเนี่ย
ประเภทปลา
ปลา
ปลานิลต้มยำต้มส้ม
อืม
ต้มยำต้มส้มแล้วก็ทอดอะไรเงี้ยปลานิลปลาดุกอะไรเงี้ยผม ซื้อมากินบ่อย
กินแต่พวกปลา
ครับ
ลุงเล่าให้ฟังหน่อยสิที่ตอนนี้ที่ลุงไปหาหมอแล้วก็ให้ยาเนี่ยตอนนี้คุณหมอว่าไงบ้างคะ
หมอเขาบอกว่าต้อง ให้6 ครั้ง
ค่ะ
ครั้งละ5 วัน
ครั้งละ5 วันแล้วคราวนี้
6 ครั้ง ตอนนี้ผมให้ไป3 ครั้งแล้ว
3 ครั้ง
เหลืออีก3 ครั้งแต่ก็ให้ไปวันที่
ค่ะ ค่ะ
30 กรกฎาคมนี่
อ่า
เขาจะให้ใหม่มั้ง
ค่ะแล้ว
เขาจะให้ใหม่อีก
แล้วคุณหมอว่าไงบ้างอาการตอนนี้เป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอบอกว่า
เขาก็ว่า ถ้าทำตัวนี้แล้วมันจะดีขึ้นไง
ค่ะ
ไอ้ฉีดไอ้คีโมอะไรเนี่ยแล้ว
ค่ะ
6 เที่ยว
6 เที่ยว
แล้วผมถามเขาว่าต้องฉายแสงไหมเขาบอกไม่ต้อง
ค่ะ อืม
ฉายแสง
ไม่ต้องฉายแสง
ครับของผมเนี่ยก็ไม่ฉายแสง
ค่ะ แล้วก็ให้คีโม6 ครั้งแล้วก็หยุด
หยุด
ก็ดูอาการ
แล้วก็เขาก็จะดูอาการให้ไปตรวจเลือดอะไรอยู่ประจำ
ค่ะ แล้วคราวนี้ไปเจาะเลือดแล้วคุณหมอว่าไงบ้างคะบอกแล้วผลเลือดเป็นยังไง
ไอ้ตอนนี้เขา ไม่ได้บอกผมว่าเป็นยังไงบ้างแต่เขาบอกว่าดีขึ้นเลยแหละ
ค่ะ อ๋อดีขึ้นใช่ไหม
ครับ
แต่ใจสู้นะลุงนะ
ใจสู้
ใจสู้ แล้วพวกเรามาช่วยกัน
ครับ
ค่ะ
ร่างกายอ่อนล้าแต่ใจ
ผมนึกว่ามันคงจะไม่หายนะมาเจอไอ้อาหารเสริมนี่กินก็แล้วก็กินข้าวได้ ก็ดีขึ้นนะผมก็หวังว่าจะหายนะครับ
เชื่อในศักดิ์ศรี
แม้ว่าอาการของลุงจ้อย จะยังไม่หายเป็นปกติในวันนี้ แต่ทางรายการภารกิจพิชิตมะเร็งจะขอเป็นกำลังใจให้ลุงจ้อยต่อสู้กับโรคร้ายต่อไปด้วยนะครับ
ให้สาใจ